หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พักทางเลือกใหม่
สวัสดีครับรายการเกาะติด พรรคทางเลือกใหม่กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่ 8 ว่าที่ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคทางเลือกใหม่ พรรคทางเลือกใหม่ครับโดยการนำของท่านราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 ได้มอบหมายให้ท่านรองวัฒนาศพสมัยรองหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ นายธนชัยใจแก้วว่าที่ผู้สมัครสสเขต 4 จังหวัดลำปาง นายสมชายแย้มเกษรคณะทำงาน และผมนาย Wichit Dittaprasop กรรมการบริหารพรรคทางเลือกใหม่ และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคทางเลือกใหม่ ลงพื้นที่ประสานงานและประชุมร่วม กับผู้ที่สนใจจะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานีณศูนย์ประสานงานจังหวัดอุทัยธานี โดยมีดร.ลัคนานาคพงศ์ ให้การต้อนรับ
ขอเชิญท่าน Wichit Dittaprasop มาอบรมทางเรื่องด้านการกฎหมาย ค่ะ
มาตรานี้ถ้าท่านจะใช้ต้องใช้พรบข้อมูลข่าวสารทางราชการปี 40 ด้วย ไปศึกษาเอา ถ้าท่านจะร้องเพื่อให้อบต.เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ 280,000 กำลังกลับมาระบาดอย่างหนักก็คือร้องให้สอบ เงินหายหมดแล้ว ผู้ใหญ่บ้านโดนระนาวเลยตอนนี้ถ้าท่านทำเป็น เรามาดูอีกหนึ่งมาตรา นะครับที่ผมเรียนท่านเมื่อสักครู่ไปแล้วคือมาตรา 41 ถ้าท่านใช้เป็น ท่านดูเล็บ2นะ เสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐและได้รับแจ้งผลการพิจารณาโดยรวดเร็ว วันนี้ผมร่างหนังสือให้ผู้ร้องเรียนผ่านท่านรองมา จากจังหวัดสุราษฎร์ กรณีรถชนกับรถยนต์ แล้วตำรวจไม่สรุปสำนวน ผมทำหนังสือถึงร้อยเวรและผู้กำกับ ให้ตอบเราภายใน15 วัน เพราะอะไรเราจะเอาข้อมูลนี้ไปเกี่ยวกับประกันแล้วก็ว่างเราไป แต่ตำรวจไม่สรุปสำนวนให้ ท่านว่าเข้า157ไหม เข้าเลย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
ขอขอบคุณท่านอาจารย์ Wichit Dittaprasop นะครับที่ท่านได้ ให้ความอนุเคราะห์นะครับกับพวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคือท่านดร.นาแล้วก็คุณปูด้วยนะครับแล้วก็ดร.นะฮะอีกหลายๆท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อ พวกท่านเองนะครับแล้วก็ต่อสังคมท่านสามารถที่จะนำไปสานต่อได้นะครับจะเป็นในนามของจิตอาสาก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในนามขององค์กรที่ทำอยู่แล้วก็ดีเพราะองค์กรที่ท่านทำอยู่แล้วผมถือว่าเป็นองค์กรที่มีจิตอาสาโดยแท้จริงที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบ่งเบาภาระนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและพรรคทางเลือกใหม่ภายใต้แกนนำของนายราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่กล้าคิดกล้านำทำจริงพร้อมที่จะให้การร่วมมือให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายก็ดีทางพรรคทางเลือกใหม่ก็มีทางนิติอาสาที่จะช่วย support กับพวกท่านนะครับให้ได้รับความเป็นธรรมให้ได้รับความโปร่งใสนะครับกับความที่ไม่เป็นธรรมทางพรรคทางเลือกใหม่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทุกๆท่านเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ที่ท่านได้ให้การต้อนรับ คณะพวกเรานะครับในนามของพรรคทางเลือกใหม่ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ Wichit Dittaprasop และดร.นาเป็นอย่างสูงขอขอบคุณครับ